ท็อปสุดครับ ขายสดเรียบร้อยครับเคสนี้นะฮะลูกค้าไปดูใหม่ห้าแสนได้ตัวโลครับมากำเงินสดห้าแสนกว่าบาทมาหาผมได้ตัว
ท็อป
สุดยอดนะพี่นะแต่ว่าเตรียมไว้รอนะตอนนี้ Fortuner ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยถ้าหน้าเก่า ประกันศูนย์สามปีต้องต้องประกันศูนย์อยู่แล้วนะฮะโอ้โหวันนี้ขาย เงินสดไม่หวาดไม่ไหวเว้ย ลูกค้าเอาเงินมาจากไหน <laughs> นะฮะหัวนะอ่ะนี่ครับยาริสครับโอ้โห รอๆไปอีกคันครับผมนะครับดูก็รู้แล้วตัวท็อปสุดครับ ขายสดเรียบร้อยครับเคสนี้นะฮะลูกค้าไปดูใหม่ห้าแสนได้ตัวโลครับมากำเงินสดห้าแสนกว่าบาทมาหาผมได้ตัว
ท็อป
สุดยอดนะพี่นะ รู้เรื่องนะครับรถไม่ยังไม่ถึง รถยังไม่ถึงเดือนไม่ยังไม่ถึงหมื่นเลยไม่วิ่งหลักพันนะครับก็จัดไปเรียบร้อยประกันศูนย์อีกสามปีเหมือนป้ายแดงทุกเหมือนเหมือนเหมือนเป๊ะเลยนะแบบ ป้ายแดงเขารับประกันไงเรารับประกันเหมือนกันเลย แต่แต่แต่ราคาไม่เหมือนกันนะแล้วเราเราไม่ใช่ตัวโลนะเป็นตัวท็อป มาดูครับ วีออสขายสดเรียบร้อยครับสามแสนกว่าบาทเงินสดอีกแล้วครับลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับก็รับรถกลับภายในวันนะครับลูกค้าบอกไปดูมาหลายที่ละนะครับก็ของโชว์น้อยนะครับมาหาผมครับ วีออสมีเป็นสิบนะครับพี่เลือกเอาเลยนะครับ ดู Civic เอฟ อี ดิ เอฟ อี เอฟ อี เอฟ อี นะฮะเยอะมากนะครับอยากได้อะไรขอให้บอกครับลูกค้า
ร้านอยู่จังหวัดอะไรครับ
ร้านอยู่ขอนแก่นกับกรุงเทพครับไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งถึง
ที่
นะครับประมาณนี้เลยนะจ๊ะ
วีโก้แชมป์ปีอะไรครับ
วีโก้แชมป์เหรอไปดูครับอยากดูผมให้ดูเอ้าขับไปแล้ว ขับไปแล้วครับนี่ แล้วเอาอ๋อพาลูกค้าลองรถแน่นอนเลย นะครับอาจอดแล้วครับอ่าไปแล้วครับลูกค้า มันไปไวครับมันขายไวพี่ผมบอกแล้วนะฮะ อยากได้อะไรต้องรีบจัดครับรถผมมันไปไวจริงๆอ่ะล็อกโคครับโอ้โหเมื่อวานเพิ่งขายล็อกโคไปวันนี้ขายอีกแล้ว นะครับ <coughs> นี่ครับล็อกโคสวยๆครับลูกค้าโอ้โห หล่อไหม
หล่อครับพี่
เอาเรื่องไหม
เอาเรื่องครับ
รถเหรอ
พี่
เออสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกของขวัญมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ ล็อกโคครับตัวนี้กระหน่ำไปลูกค้าครับไปออกใหม่เจ็ดแสนได้สิบตัวตัวที่ธรรมดามาหาเราได้ล็อก
โก้
แต่นั้นหน้าใหม่นะพอเป็นหน้าเก่าปุ๊บลดห้าสิบเปอร์
เส้น
ออกใหม่เป็นล้านเราขายห้า
แสน
ผ่อนหลักพันพอครับสิบบาทออกรถจบคันนี้นะฮะ ไม่สุดหรออย่าเดินผ่านนะอย่าเดินผ่านแถวนี้บ่อยนะเดี๋ยวได้อยู่แถวนี้ยาวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้ย้ายไปอยู่ข้างหน้านะสุดหล่อนะฮะ
ดู Civic เอฟ อี ค่ะ
ดู Civic เอฟ อี ได้ครับป่ะอยากดูอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับอยากดูอะไรเดี๋ยวให้ดูเลยหรือใครสนใจคือมาไก่เนี่ยใครสนใจอะไรนะครับ add มาเลย แอทเก้าเก้าเก้า
จี
ตรงลงแม็กให้ด้วยครับท่อครับย้ำนะ ท่อ เจ ที ซี ของแท้ครับชุดแต่งตัวนี้เกือบแสนนะครับนะรวมแม็กรวมท่อครึ่งแสนนะมีมีครึ่งแสนนะหลักๆนะแม็กแลนโซ่ครับตัวนี้วงหลายหมื่นนะครับ นี่นะฮะ มาพร้อมยางมิชลินครับเบอร์สองสามห้าสี่ห้าขอบสิบแปดครับลูกค้า สวยไหม
สวยครับ
เอาเรื่องไหม
เอาเรื่องครับพี่
เออนะฮะ รถสวยมากไม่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 ต้องดูนะฮะไปออกใหม่เก้าแสนในตัวโลครับสำหรับซีวิกนะจ๊ะคนสวยมาหาเราได้ตัว
ท็อป
อาร์ เอส ครับไปออกใหม่เก้าแสนใน อี แอล มาหาเราได้ R
S
ฟังไม่ผิดครับ R
S
R R R
S S S
เย้ชอบ S นะโอ้โห สายเอออันอันอันนี้มาทำอะไรครับ อ๋อซื้อสดนะผมเพิ่งว่าเมื่อกี้เตรียมเตรียมเตรียมรถเรียบร้อยเดี๋ยวเอารถไปเตรียมนะครับโอ้โหทีมงานคุณภาพนะครับขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย นะฮะนะฮะ
Honda City ลองท็อปหน่อยครับ
เอารองท็อปเหรอห้าห้าแสนออกใหม่ได้ตัว low มาหาเราตัว
ท็อป
ถ้ารองท็อปงั้นลดให้อีกหนึ่ง
แสน
สี่แสนกว่าบาทครับเป็นตัว เอส วี เบาะหนังสีดำชอบป่ะแต่งด้วยนิดนึงมาเดี๋ยวพาไปดู นะครับมาเลย นี่นะฮะยาริสเอทีมนะครับเพียบสต็อกเพียบครับตัวนี้สามแสนกว่าครับผ่อนห้าพันครับลูกค้าเอาไปนะ ไม่สุดไม่ขายครับนะครับอ่ะเนี่ยซิตี้ครับลูกค้าซิตี้ครับสวยๆครับท่อลั่นสับระเบิดนะครับผมจัดตรงลงแม็กให้เรียบร้อยครับสุดหล่อ สี่แสนกว่าบาทครับไปเอาใหม่ห้าแสนในตัว low มาหาเราตัว
ท็อป
แต่ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปครับถูกกว่าตัว low อีกนะอีกหนึ่งแสนครับสี่แสนกว่าบาทงวดเจ็ดแปดพันต่อสัญญาแบงค์สิบใบ
เดี่ยว
ไปออกใหม่ต้องใช้เงินเป็นแสนยังต้องผ่อนเป็นหมื่นมาหาป๊อปวันนี้สิบบาทพอไม่ต้องไปเสียเงินแต่งด้วยพร้อมจบครับใครพร้อมจบคือพร้อมจบเลยแล้วก็แคปหน้าจอทักมาที่แอดเก้าเก้าเก้า
G
ฟังไม่ผิดครับแอดเก้าเก้าเก้า
G
ทักมาได้เลยนะ
เอ็มจี ห้า มีไหมครับ
เอ็มจี ห้า มีครับตอนนี้ของเข้ามาแบบลั่นๆนะครับลั่นๆพี่ เอ็ม จี ห้า ผมไม่ใช่ขายหมดแล้วเมื่อวานปล่อยไปสองคัน นะครับไม่ต้องห่วงครับ เอ็ม จี วี เอส ครับที่อื่นเป็นไง จะมีที่ไหนโชว์เหมือนผมพี่นะฮะเอาไปเลยพี่นะครับโชว์หล่อๆครับนะแล้วหนึ่งนะนี่นี่นี่ดูดู นะครับโชว์หล่อๆครับวันนี้ห้าร้อยกว่าครับงั้นขายไปเลยห้า
แสน
ทั้งสองคันครับลูกค้า วู้ สุดปะ
สุดครับ
สุดปะ
สุดครับ
เออนะฮะเลขไมล์น้อยๆนะครับแต่ละคันไมล์น้อยๆครับประกันศูนย์สูงสุดสาม
ปี
อาร์ เอ็ม จี ห้า ข้างๆกันเดินเลยซะงั้นนะครับอ่ะไม่ไม่ใช่อะไรอยากอยากโชว์ว่ามี วี เอส สองคันไงอยากโชว์ว่ามี วี เอส สองคันไงไม่ใช่อะไรครับ เอ็ม จี ห้า ครับลูกค้าจัดไปครับ ถ้าผ่อนถูกสุดของผม เอ็ม จี ห้า จะผ่อนที่ห้า
พัน
ตัวนี้จะอยู่ที่ หกเจ็ดพัน นะครับลูกค้าเป็นตัวสีพิเศษเลยนะครับสีเฮ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นเดี๋ยวออกแดดเดี๋ยวมันร้อนนะฮะ สีเทาครับโอ้โหหล่อแบบ หล่อจัดอะ สามแสนกว่าบาทครับใครอยากได้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เลข
สี่
สามสามสามโอ้โหจะสี่อย่างเดียวเลยเองนี่มันมุ่นเลยนะนะฮะ
สาม
ซี ห้า ครับรถกำลังเข้ามาอีกแล้วนะครับสวยๆครับ ซี ห้า ออกใหม่ล้านห้าเราขายห้า
แสน
เครื่องดีเซล ย้ำอีกครั้งเครื่องดี
เซล
อืมเอาเรียบร้อยนะครับพี่ขอบคุณมากครับอันนี้มาจากไหนนี่พี่ ไม่ไม่พี่มาจากจังหวัดไหน สารคามเนาะโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับพาคนมาซื้ออีกเด้อ นะฮะเรียบร้อยครับสี่ประตูครับ โอ้โห
ซี อาร์ วี หน่อยค่ะ
ซีอาร์ วี ได้เลยจ้าคนสวยนะครับอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวบ๊อบจัด
ให้
นะฮะอ่ะ ซี อาร์ วี เอางี้ดีกว่า หนูไม่ออกใหม่ได้ เอช อาร์ วี ตัวเล็กๆใช่ไหมมาหาพี่ได้ตัว
ใหญ่
ย่าเดี๋ยวพาไปดูฮะเออ เอาคู่กันไปเลยไป ซี อาร์ โอ้โหรถเริ่มโล่งนะ รถเริ่มโล่งนะเริ่มทำใจลำบากครับหาของเติมไม่ทันเลยตอนนี้นี่เลยครับนี่เลยครับ ซี อาร์
วี
หล่อๆครับลูกค้าย้ำหล่อๆจ้ะ มีทุกสีนะขอย้ำนะครับเดี๋ยวหาว่าเรามีสีเดียวมีทุกสีนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม add มาที่แอดเก้าเก้าเก้า
จี
ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดู เอช อาร์ วี คันนี้หน่อย ซี อาร์ วี พูดผิดนะเดี๋ยวมาดู ซี อาร์ วี หน่อยนะครับ ซี อาร์ วี เนาะอ่าอ่ารอบคันรอบหนึ่งครับรอบคันรอบหนึ่งครับเร็วไปไหมลูกค้าปวดหัวหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวดู ซี อาร์ วี นิดนึงนะ อ่ะ ซี อาร์ วี นะครับถูกสุดของเรานะครับผมในเรื่องของ ซี อาร์ วี เนาะจะอยู่ที่ แปดแสนกว่าบาทครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดครับ แปดแสนกว่าบาทก็คือคันนี้แหละครับ ปียี่สิบครับไม่น้อยๆครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก แล้วนะครับลูกค้า เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับเดี๋ยวไปดูนะผมดูก่อน น่าจะใช่แหละนะครับ ออกใหม่เกือบล้านแปดครับโอ้โห ออกใหม่เกือบล้านแปดครับ งั้นจัดไปครับแปดแสนกว่าบาทครับลูกค้าโอ้โห
แสน
ออกใหม่เก้าแสนได้ เอช อาร์ วี ตัวธรรมดามาหาเราได้ ซี อาร์ วี ตัว
ท็อป
นะครับขอย้ำนี่คือตัวท็อปนะครับลูกค้ามาพร้อมฟังก์ชันกล้องรอบคันครับเหลือแปดแสนกว่าบาทครับตัวเป็นตัวท็อปและก็ถูกกว่าตัวรวมของ เอช อาร์ วี อีกหนึ่งแสนครับประกันศูนย์สาม
ปี
เพื่อความสบายใจลูกค้าครับอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะเอ้ยโอ้โหรถล็อกอย่างเงี้ย หล่อไหมสวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
นะ
มียาริสสปอร์ตไหมคะ
ยาริสสปอร์ตมีครับไปต่อครับไม่รอแล้วนะ Xpander เหลือคันสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ขาของไม่ทันจริงๆนะครับขอบคุณลูกค้ามากที่มาพิสูจน์กันเพราะว่าไปโฆษณาไว้ว่าออกใหม่ห้าแสนได้มิลานมาหาเราได้ Xpander
เด้อ
เฮ้ยพวกเองเองรู้ราคารถทุกรถเองรู้รถทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ใกล้เคียงครับพี่
เอาเชื่อดูนะครับประกันศูนย์สามปีครับผ่อนหลักพันต่อสัญญาแบงค์สิบใบ
เดี่ยว
ออกรถได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะเป็นตัว จี ที นะครับออกใหม่วันเจ็ดแปดแสนครับลูกค้านะ